โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับผม สิ่งที่มาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะก็จะเป็น Iconic Moment นั่นเองนะฮะ ส่วนวันจันทร์เนี่ยแฟรนไชส์ก็อาจจะมาเหมือนเดิมนะ วันจันทร์นี้แต่วันเนี้ย Player of the Week เนี่ยอาจจะยังไม่มาเพราะว่า อาจจะเป็นกลางๆเดือนแหละนะครับผม อาจจะเป็นกลางๆเดือนสำหรับ Player of the Week อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าก็ได้นะฮะแต่อาทิตย์เนี้ยก็ต้องรอลุ้นว่าจะมาให้เปิดหรือเปล่าสำหรับ Player of the Week นะครับผมแต่ไอคอนมาแน่ๆนะฮะมา 3 แพ็คด้วยกันก็จะมี แมนยูนะครับผม มีดาวยอกแอนดี้โคแล้วก็ปาร์คจีซองเฮ้ยคากาวะนะฮะชินจิคากาวะนะครับผม 3 คนนี้นะฮะแล้วก็จะมีของคูโบะด้วยนะครับผม Iconic Moment ของคูโบะก็มา 2 เวอร์ชันนะฮะแล้วก็ Iconic Moment ของมิยุระก็ 2 เวอร์ชันนะฮะไอคอนจัดเต็มว่ะ ไอคอนจัดเต็มว่ะญี่ปุ่นว่ะนะแล้วก็เมเดนะฮะเมเดก็เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม 200 ทองแล้วก็ 400 eFootball Point นะฮะวันจันทร์ก็จะมีบล็อกดอใหม่ด้วยนะฮะวันจันทร์มีบล็อกดอใหม่ด้วยค่อยว่ากันเรื่องบล็อกดอแต่วันนี้3แพ็คนี้นะแล้วก็เมดเดย์นะครับผมฟีเจอร์คาดว่าน่าจะยังไม่มาในวันนี้ น่าจะมาวันจันทร์นะฮะส่วน Player of the Week ก็น่าจะมาในอาทิตย์หน้าหรือเปล่า ก็ต้องรอดูอีกทีนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไม่มีอะไรมากไอคอน3แพ็ควันนี้นะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.